สองตัว
ตัวเดียวก็ว่าเทพนะ
รางวัลแด่คนช่างฝันครับ รางวัลจากความพยายามแล้วก็กำลังใจจากเพื่อนๆนะครับ ที่ช่วยกันเป็นกำลังใจกดติดตาม ช่องพรานปลาซุ่มยิงนะครับ ก็ได้มาจนได้ครับ จริงๆแล้ว ตั้งแต่ทำช่องมาไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะต้องได้นะครับ ไม่ได้ตั้งความหวังไว้เลยครับ ก็เนี่ยครับ แต่ก็ทำดีที่สุดนะครับทำดีที่สุดแล้ว แล้วก็ จนมีคนติดตามถึง100,000 คนนะครับ ก็ได้รางวัลจาก YouTube ก็ คือรางวัล แต่เราก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับ จริงๆแล้วไม่เคยคาดหวังเลยนะครับ แต่ก็ต่อไปนี้ก็จะตั้งใจทำให้เหมือนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็จะให้ดีกว่าเดิมนะครับ พยายามจะให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะพยายามหาผลงานมาฝากเพื่อนๆไว้ตลอด ก็นี่ครับส่งมาจาก อเมริกานะครับ ส่งมาจากอเมริกาเลย แล้วก็มาผ่าน เคอรี่ ก็เป็นกล่องแพ็คมาอย่างดี ก็ไม่เคยสัมผัส ก็วันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่จะได้สัมผัสครับ เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันเลยครับ นี่เป็นฟองน้ำ มีบัตร <laughs> แปลไม่ค่อยรู้เรื่องครับ แล้วก็มีประกาศนียบัตร โอ้โห หนักเหมือนกันน่ะ นี่ครับ เสนอโดยบังไพร พนา พรานป่าซุ่มยิงครับ เป็นภาษาไทย ผ่าน ขั้นต้นครับ ถือว่าอันดับต้นๆ <laughs> ไม่ใช่รางวัลใหญ่ครับ ถือว่าเป็นรางวัล ขั้นแรกครับ แต่จริงๆแล้วสำหรับผมมันก็คือใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ ตอนนี้ 100,000 subscribe เป็นไม้อะ เป็นเหมือนไม้อัด มีที่แขวน ครับ บุกำมะหยี่ เป็นไม้ครับ ข้างในเป็นกระจก นี่ครับ ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะได้นะครับ แต่ก็มาเอง ถือว่าเป็นสิ่งเหนือความคาดหมาย จริงๆแล้วตั้งใจทำช่องก็คือ ชอบหาปลาอยู่แล้วครับ เป็นคนชอบหาปลาอยู่แล้ว หันมาทำช่องก็คือว่านึกสนุกก็เลยมาทำ ทำไปทำมาก็ได้รางวัลด้วยครับ สุดยอดครับ เพราะว่าเพื่อนๆนี่ครับเป็นกำลังใจให้ช่วยกันกดติดตาม ก็ได้มาเรียบร้อยครับต่อไปก็จะพยายาม หาผลงานมาฝากเพื่อนๆอยู่ตลอดนะครับ ท่านที่ยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามครับพรานปลาซุ่มยิงครับ
2:30 2:30ครับเข้ามาที่คลองดอนยอ ปลาลอยมา 2-3 วันแล้วครับ ก็เลยจะเข้ามาดูนะครับว่าจะเหลืออะไรให้ยิงไหมครับ ปลาลอยเดี๋ยวจะดูเป็นพวก ปลากดเขาได้ปลากดกันครับไม่รู้จะทันหรือเปล่า <laughs> ไปตามชมกันครับ คลาย โดนไหม ปลาอะไร มันล่องเลยใช่ไหม ตายแล้ว เหรอ อยู่ ตายเลย มันแค่พังงาบแล้วก็ลง มันไม่ลอยปาก
ขึ้นตรงนู้นอีกนะเดินเข้า
อื้อหือ อืม เอาเลย ใช่ปลาไหมเนี่ยโอ้ใช่เว้ย ไอช่อนนี่ว่ะ ปลาอะไร เหรอ ทำไมมันโดดอย่างนั้น
เรียบร้อยไปแล้วเฮียออกมาจิกค่ายเฉยเลย
โอ้โห
ออกมาจิกค่ายเฉยเลย
มันเป็นปลาผุดเลย
นี่ปลดค่ายแล้ว เขาไม่มานี่ว่า
โดน เข้าข้างนะ อ๋อเข้าข้าง อ้วนดีจังอ่ะ มันไปแล้ว ครับ
ช่องอะไรอ่ะ
ช่องบังไพรครับ
คุณไหม คุณไหม คุณมาก เห็นไหม วันนี้แหละนาเข้ามายิงแก้ FC เลย โอ้ ไม่เหลือ ง่ายท้องแล้ว ง่ายตัวยาว ปลาอะไรยี่สกอ่ะ
ยี่สก
หัวทุกช็อต
ตัวเล็ก
นี่เลย ไอ้แพรยิงอย่างนี้เลย เนี่ยเสี่ยงเมื่อกี้เลย ตึ๊บ แล้วก็เข้าผักเรียบร้อย โอ้ยเยอะปลาตัวเดียวแม่งกว่าจะเอาขึ้นได้
ก็ไม่เล็กนี่นะ เกือบโล
ป้างตัวพอดีเลย แต่ถ้าไม่โดนมันก็มี
อ้าวปลาช่อนนี่ว่ะ
โอ้ยช้อนใหญ่เลยละ
ไม่รู้เห็นมันล่องมา
ช่องใหญ่ใช่ใช่โอ้โหเห็นไหมบอกแล้ว
ล่องมาขาวๆ
หัวอีกแล้ว
ตายเลย
เอาหัวทุกดอก เมื่อกี้ผมก็นึกว่ายี่โซกกันนะ
ผมก็นึกว่ายี่ซก เห็นมันล่องมาใต้น้ำ เป็นโล
ร้อยแล้ว โดนไหม
ไม่โดน ได้เป็นกระสอบแล้ว <laughs>
โดนน่าจะโดน
เสียง หนึ่งโป๊ก
โอ้เรียบร้อยหัวอีกแล้ว ช็อตหัวทุกช็อต เสียงมันป๊อกเลย
ยี่สก ทำไมมันเล็กลงเล็กลงอ่ะ
เอาเบ้าตาเลย หัวทุกตัวเขาอยู่
เอาประเดิมปืนเอา ไม่ถึง
โดน มันรู้ โดน
ก็มันไม่ไปอ่ะ
ตกก่อน
เออ ปลายังอยู่ที่เก่าอยู่เลย
ไม่ถึง โดนไหม
ผมโดน
เดี๋ยวติดข้าวขึ้นมา ออกเพิ่งมากันไหมเนี่ย
ยางอ่อน
ลอยแดงขึ้นมาไงมันต้องพอได้ยิงมั้ง
เออ
ลอย
<laughs> รออย่างนี้มันน่ายิงหน่อย
ต้องทำดู
โอ้โหตัวแดงแป๊บเลยนะ มันเพิ่งตาน็อกน้ำมาเนี่ย
ข้าม
เงินแดงวัด
ข้ามหลัง โอ้ย รุดไปเลย
โดนบาง
น่า ไอ้กด ไอ้กด กดเล็ก
ตัวนิดเดียวก็ยังโดนนี่ น้อยนี่ยิง
โอ้โห
โอ้โหดู
หัวเกือบขาด
หัวทุกตัว
อืม
พี่อยู่บ้านไหนพี่
เนี่ย
อ๋อขอบคุณครับ
สีชา
ลืมลูกตา ลืมอะไรไม่ลืม
นี่ ลอยเหรอ
ล่องมา
โดนด้วย โอ้ย ตานะ
สองตัว
โอ้โห ตัวเดียวก็ว่าเทพนะ ตัวกำลังก้างเลยนะ
ยิงตัวเล็กตัวใหญ่สวย ตัวใหญ่อยู่ข้างหลัง
โอ้โหนี่ยุงหลัง <laughs> ยิงตัวเล็กเยอะ
อยู่ข้างหลัง ยิงตัวเล็กก่อน อุ้ย ขาด เนื้อขาดไปเลย
เฮ้ย มีอะไรตรงนี้เนี่ย
<laughs>
มีตรงนี้
โอ้ยพา
ขาด
เนื้อขาดแล้วเสือกพาไปติดขายอีก ไอ้นินล่องนี่วันเนี้ย ไอ้นินเริ่มล่อง ใช้ได้
ผลงานเช้านี้ครับ ก็ เที่ยงครึ่งแล้ว กลับเลยครับเพราะไม่ได้ซื้อน้ำแข็งไปครับ เพราะปลาน็อกก็จะยิงกันพักเดียวครับไม่ได้ยิงกันทั้งวัน เพราะมันไม่ใช่น็อกแล้วครับมันเป็นปลาล่องปลาล่อง ส่วนใหญ่เป็นปลาล่องแล้วครับ ก็มีผลงานมาฝากเช้านี้ครับ ครึ่งวันก็ยังพอได้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับแล้วก็ ขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับยอดผู้ติดตาม ที่ครบ100,000 คนนะครับ ก็ ขอบคุณ FC ที่รักทุกคนครับผมพรานปลาซุ่มยิง